สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะหนูว่าสิพาพ่อบอกมาเบิ่งงัวออกลูกเด้อค่ะ แต่ว่าสิเป็นจั่งใดเราไปลุ้นกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ออกแล้วค่ะอ๋อตัวใหญ่อยู่เด้อล่ะพ่อ ตัวแม่หรือตัวผู้ พ่อไปเอิ้นมานะคะ มาบ่ทันออกก่อนนะคะ แม่กำลังเป็นลัมปีสกินนะคะกำลังขึ้นแต่บ่ได้ขึ้นหลายบ่พ่อ
มันอยู่ตัวมันเลย แต่มันขึ้นมันเต็มตัวแล้วปนี้
แห้งแล้วแต่ละพ่อ
มันยังไม่ถูก
ลูก KF31 จ้า ตัวผู้แต่ว่านะพ่อ ฮะ ปอด ตัวผู้บ่ เอาก็ออก พ่อเฝ้าซุมื้อเด้อค่ะ มันลักออกก่อน แม่ฮู้ฮู้เด้อจ้า บ่ให้แกะได้อยู่บ่พ่อแข็งแล้วบ่ แกะเล็บคือการแต่งเล็บเด้อค่ะ ถึงเราบ่แกะออกกะ เวลาลุกอิหยังก็ออกคือเก่าเด้อค่ะ เราก็แกะพ่อก็เป็นคนแกะ เฮ้ยอย่ามาใกล้เอี้ย นี่คือแม่ของเขาจ้า นี่คือลูกของเขา งามอยู่เด้อล่ะเนาะพ่อ ป๊าด หัวงามงามเลยค่ะ ลูก KF31 ค่ะ สีเข้มด้วยจ้า
อ่า
อันนั้นก็คือกำลังใจ เอ้า ไปเลียลูกคุณนะ พ่อเฝ้าอยู่นี่ประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่ะ ออกได้แล้วออกเอง
ดำ
ลัมปีสกินว่าซั่นพ่อว่า บ่เป็นดอกลูกนะพ่อ ขอให้น้องปลอดภัยนะครับ
เว้ย
แต่ว่าแม่น่ะเป็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ
กัน
สีดำเข้ม เข้มมากเลยค่ะ สีนะ KF31 สกอกำลังแต่งเล็บให้ด้วยค่ะ สีเข้มงามมากเลยค่ะ นี่ KF31 นี่ก็แม่ก็เลียทำความสะอาดด้วยค่ะ ว่าสิมาถ่ายตอนคลอดแต่บ่ทันค่ะ บัดสิออกก็ออกเองออกง่าย บ่ต้องมีคนเบิ่ง เพราะเอาเฝ้ามาหลายคืนแล้วค่ะ นี่คือแม่ของเขาค่ะ ลำตัวใหญ่ยาวค่ะ ให้ลูกงามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ